มาพูดว่า คนอ้วนนี่ชอบใครไม่ได้ใช่ปะคือแบบชอบใครแล้วแบบมันผิด มันผิดมากใช่ไหมอ่ะเวลาเราไปชอบใครเงี้ย ฮะ เออ คือเราไม่ต้องการให้ใครมาชอบเราไงเรารู้ว่าเราเป็นอย่างเงี้ยเออแต่เราไปแอบชอบเขาเรามีความรู้สึกดีๆให้นี่มันผิดใช่ปะทำไมต้องมาบอกอะไร ไม่ดูสารรูปตัวเองอย่างเงี้ยก็คือดูแล้วรู้ว่าเป็นอย่างนี้ไง ก็เลยไม่ต้องการเป็นอะไรกับเขาไม่ต้องการให้เขามาชอบ เออเราแค่แอบชอบเขาแล้วมันผิดเหรอวะ เออ แม่ง มึงสวยไงมึงสวยมากเลย มึงสวยสวยกว่ากูยอมรับแต่ถ้ากูผอมนะ ถ้ากูผอมนะมึงอย่านะ ถ้ากูมีแรงบันดาลใจแล้วความอ้วนเมื่อไหร่นะกูลดแล้วนี่กูไม่อยากลดไงคือกู happy แล้วเออ กูเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนกูคุยกับเพื่อนกูก็รับกูได้เพื่อนกูไม่ ทำไมวะ เออกูมีความสุขก็เนี่ยกูไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไง เออ